สวัสดีครับ วันนี้ ทางช่องนะได้มี ตารางการโอนเงินนะ ในโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะ ปี สองห้าหกสี่ทับสองห้าหกห้านะมาฝากพี่น้องชาวเกษตรกรได้รับทราบกันนะ ข้อมูลเตรียมโอนวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกสี่นะ สาขาบัวใหญ่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รายนะ สาขาบ้านเหลื่อม สามพันสามร้อยแปด ราย สาขาประทาย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ราย สาขาปักธงชัย แปดพันสามร้อยสิบห้า ราย สาขาปากช่อง สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ราย สาขาพระทองคำ ห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ราย สาขาพิมาย หนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าสิบสี่ ราย สาขาลำทะเมนชัย หนึ่งหมื่นสองร้อยยี่สิบสี่ ราย สาขาวังน้ำเขียว เก้าร้อย เจ็ดสิบเก้า รายนะ สำนักงานธกสจังหวัดนครราชสีมา หกหมื่น เจ็ด พันแปดร้อยยี่สิบ รายนะนี่คือทั้งหมดเลยนะ ของอ่าจำนวนอ่า ผู้มีสิทธิ์ จะได้รับ เงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี สองห้าหกสี่ทับสองห้าหกห้า นะ ฝากกดติดตามกด กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเราจะได้นำข่าวสาร แบบนี้มาแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบกันนะ